สำหรับความมีประโยชน์ของเครื่องนี้นะฮะก็จะมีการนับจำนวนผู้คนนะครับเวลาผู้คนเข้าไปแล้วก็ออกมานะครับความแม่นยำของเครื่องแล้วก็การสแกนหรือว่าจะเป็นการจำหน้าได้นะครับเวลาลูกค้าเข้ามาใครอุณหภูมิเท่าไหร่หรือว่าจะมีการบอกเสียงด้วยนะครับว่าเวลาลูกค้าเข้ามาแล้วอุณหภูมิสูงเนี่ยก็จะบอกว่าไม่ปกติมันเป็นอะไรที่ลูกค้าเนี่ยเสริมความมั่นใจให้เขาได้จริงๆครับผม